ดูเรื่องของการแจ้งเตือนกันบ้างครับกับสถานการณ์น้ำที่ตกลงมาในตอนนี้นะครับชลประทานที่ สิบสองเนี่ยประกาศแจ้งเตือนครับเจ็ดจังหวัดด้วยกันพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาติดตามสถานการณ์น้ำกันอย่างใกล้ชิดครับ นายวัชระ ไกรใสนะครับผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง ออกประกาศแจ้งเตือนพูดถึงผู้ว่าราชการจังหวัด เจ็ด จังหวัดด้วยกันนะครับในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็จะมีจังหวัดอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาและก็ลพบุรีครับเรื่องการแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำลุ่มเจ้าพระยาฉบับที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดการเอาไว้นะครับบอกว่าปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยจะมีแนวโน้มที่สูงขึ้นอยู่ในเกณฑ์ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนื่องจากในช่วงนี้ครับยังมีฝนที่ตกลงมาแล้วก็มีน้ำหลากจากพื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำเจ้าพระยาไหลลงเหนือเขื่อนเจ้าพระยาในอัตราเพิ่มมากยิ่งขึ้นและก็คาดการณ์ว่าปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาจะมีแนวโน้มที่สูงขึ้นด้วยครับอยู่ในเกณฑ์ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งจะส่งผลทำให้พื้นที่ที่อยู่ในริมน้ำนะครับมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นตั้งแต่บริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทนะครับถึงบริเวณของตำบลบ้านกระทุ่มตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาและก็ตำบลท่าดินแดนอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอีกประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดสอง เมตรนะครับโดยระดับน้ำเนี่ยมีเพิ่มขึ้นสูงดังกล่าวก็ยังคงอยู่ในตลิ่งลำน้ำนั่นแหละครับ
ทั้งนี้ครับสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง โดยกรมชลประทานจะควบคุมปริมาณการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาให้อยู่ในเกณฑ์ดังกล่าวด้วยการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับโดยมิให้มีผลกระทบต่อพื้นที่การเกษตรหากมีปริมาณน้ำหลากเพิ่มขึ้นที่จะส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยามากกว่า เจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปครับโดยล่าสุดนี้ที่สถานีวัดน้ำ ซี สอง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับมีปริมาณน้ำไหลผ่านจุดวัดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่ปริมาณเขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทมีปริมาณน้ำทางด้านเหนือเขื่อนอยู่ที่ สิบหกจุดสี่เจ็ด เมตรนะครับมีระดับน้ำทางด้านท้ายเขื่อนอยู่ที่ แปดจุดเก้าแปด เมตรนะครับซึ่งระดับน้ำห่างจากตลิ่งอยู่ที่ เจ็ดจุดสามหก เมตรและเขื่อนเจ้าพระยามีอัตราระบายน้ำลงสู่พื้นที่ท้ายเขื่อนอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งส่งผลทำให้มีสถานีวัดน้ำ ซี สาม บ้านบางพุทราอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีมีปริมาณน้ำไหลผ่านจุดวัดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ